เดินออกมาเพิ่งรู้ว่าเขาถ่ายจุดมุมสูงตรงไหนอ๋อเนี่ยทุกคนมีที่ให้ขึ้นตรงนี้แล้วก็ถ่ายจุดมุมสูงเฮ้ยเราอยู่ลำปางนะข้ามไปลำพูนนะเราอยู่ลำพูนข้ามไปลำปางอ๋อถ่ายตรงนี้เองเหรอเนี่ยอ๋อถ่ายรูปทำไมมาตอนเช้าไม่เห็นครับเนี่ยก้าวมาอยู่ฝั่งนี้อีกก้าวไปอยู่ฝั่งนู้นอ๋อเหรออยู่มุมตรงนี้ถ่ายเองเหรอเนี่ยไม่รู้ว่าจะทันดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าอะไรไหมนะว่าเราก็มานอนตรงจุดแรกเลยนะฮะปกติเขาก็จะไปนอนที่ย2กันแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เดินขึ้นมันก็จะง่ายแล้วก็จะเร็วกว่านะทุกคนโอเคฮะทุกคนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะสำหรับคืนนี้ฝันดีฮะทุกคน สวัสดีตอนเช้าฮะทุกคนตอนนี้ 5:35 ทุกคน เดี๋ยวต้องไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็ เตรียมตัวเดินขึ้นดอยกันนะฮะใช้สัญญาณแต่ เปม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 แอบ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 เปมเปมแอบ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 เปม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